ขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มีข่าวดีมาแจ้งให้ทราบ เกี่ยวกับการจ่ายเงินเยียวยาเกษตรกรรอบสอง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ก่อนจะไปรับชมรับฟังข่าวสาร ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เนื่องด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ไทยต้องเผชิญในช่วงนี้ ได้ส่งผลกระทบให้ประชาชนทุกภาคส่วน ต่างได้รับผลกระทบไปตามๆกัน ด้านนายอลงกรณ์พลบุตร ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ได้เปิดเผย หลังจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี ได้แถลงหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีที่ผ่านมา เมื่อวันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา เรื่องการช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า โดยมอบหมายให้นายสุพัฒนพงษ์ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน ในฐานะหัวหน้าทีมเศรษฐกิจและกระทรวงการคลัง สำนักงานงบประมาณ สภาพัฒน์ดูแลผลกระทบที่เกิดขึ้นในสองเดือนนี้ นายเฉลิมชัยศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ได้สั่งการให้นายทองเปลวกองจันทร์ ปลัดกระทรวงเกษตรเตรียมความพร้อมในการเยียวยาเกษตรกร เพื่อความรวดเร็วทันทีที่มีความชัดเจนว่ารัฐบาลจะช่วยเหลืออย่างไร อย่างไรก็ตาม นายเฉลิมชัยฉับไว สั่งเตรียมความพร้อมช่วยเหลือเกษตรกรรอบสอง จำนวน แปด ล้านราย ใช้ฐานข้อมูล Big Data เน้นรวดเร็วควบคุมถูกต้อง หลังนายกประกาศจะช่วยเหลือประชาชน ในการแพร่ระบาดของโรคโควิดรอบสองนี้ หากมีความคืบหน้าจะรีบมาแจ้งให้ทราบโดยเร็ว อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube เพื่อจะได้ติดตามข่าวสารในครั้งหน้าด้วยนะครับ ขอบคุณครับ